อ้าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะตอนนี้บรรยากาศเราอ,อยู่ที่บ้านอ่าบ้าหนู่นเนาะโรบ้านเพอต้องเรืองเอนาะสวัสดี้พิเศษก็โอ้ยนี่แม่ท่าแพทย์ออกมาเนาะนี่สบายดีเลยแม่เด้ออ่าฮะโอเคบางบุญธรรมจะจะมามอบซาดเนาะพี่น้องเนาะจะมีซาดมีพ้าห่มเฮ้ยเด้ออันนี้ไข่ดาวนี้เนาะหนึงเด้อ เรามีอยูันซองอันล้เนาะอันนี้เป็นน้ําใจของแม่เจียวอนเนาะอ่าซึ่งว่าทินทานบ้านเกิดเพิ่นแต่ก่อนอยู่ที่อ่าเจียวอนแม่เจียแม่เจียวอนเด้อหรือว่าแม่เจียเนาะเพิ่นอ่าอยู่บ้านเกิดมงนอนเพิ่นตะกี้แล้วมันอยู่ตนเพิ่นยังอยู่ลาวเนาะอยู่บ้านนาตอน้อยสัญญาแขวงสัญญาบุรีเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าอว่า อาจจะมามอบให้อ่าทางอ่างเสีพี่น้องเยเนาะมีผ้าเสื้อแล้วก็มีผ้าห่มไปพร้อมเนาะเนี่อ๋ออันนี้ยังอ่ออันนี้ปฏิทินลูกอ่ะรี่อ่าขอบใจมันเด้อเด้อขอบใจเด้อโชคดีด้ยขอบใจเนาะอันนี้เนื่องอ่าอ่าแม่แม่มีมีแล้วเนาะยังไปคำน้อยไปพุ่นเอาบ่อ่ะคำน้อยเอ้าเอาไปป้าเด้อ พอมีอ uh, yeah. okay. okay. yeah. ันหิวนะพี่น้องเนาะนี่เรื่องเสียบคำเนาะเออขอบใจแม่เนาะขอบใจเด้อด้ยอ่าอันนี้ลราเป็นแม่ท้าแพทย์เด้ออ่าสัตว์เด้อบ่เอามีแล้วบ่เอาไปพูดเลยเอาเติมมาเติมมาบ่เป็นยังอ่าอันนี้อยังให้แม่ท้าบุเนาะแม่ท้าบุแล้วก็ให้เบาหนุนอันนึงพี่น้องเลยเนาะนี่อ่า อันอันนี้เด้อไปห้ามไปทำบุตึมเด้ออันนึงเด้ออ่าไปปูเด้อเอาสองอันเด้อเอาสองอันบางคนที่พาไปปูอ่าต่อไปแล้วมันเอาอันนี้อ่าสบู่ดีอันนับบอลลีลีคนเดียวสองกอนเลยเนาะเอออ่าสองก้อนอือไอจิ้งกินอ้ามเอาฮันลูกอ้ามกิน ันนี้เมทัลอาเมทัลเพคืออัพบ่นำนบุอัพสิเมทัลพอัพนำบ่แม่บุบอยากไดุ้บบาหนอัพแม่พมกบางมาอ่ะสอันให้แมทัลบุอันหนึงให้แม่อันนึงเด้อสบู่อาคำน้อยเอาเลยเอาแลวเอาบาวัดเอาบาพอจัดเอาบ่เอาบ่สบู อ่ามาให้เนาะเห็นแล้วพูดเออเอาออบาวาดัดไปยุคนนด้นเนาะพิ่งนองเนาะเฮ้ยเอาไปอาบเด้อ <laughs> บอาไปนั่งกิน,นเลยเนาเพิ่งหูแล้วเนาะทำผสมเนาะแล้วก็จะมีอ่าอันนี้ม,มันเขามีเนาะมันเขามีแล้วก็บบบุญนำยู่ในนี้นอ่าสตอรี่แหละบ่ยบุญเอาเออเอาแล้วเนาะ เดี๋ยวทำเสร็จอยากพูดย้อันนี่แหละอะไรก็ได้พรานนอ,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 อันนี้อะเอ้าไม่ทำมีเออโอเคเลยเอออ่ะอันนี้จะเอาเบาผู้นำจะเอาไปอับให้ลูกแล้วก็เบาผู้นำเนาะอาต่อไปแล้วมันแฟบบอนีรนะนี่คนระับแบบนี้เมาทำเสร็เนาะเยี่ยมใสค่คนเล็กคนน้อย ทาไม่ทันพุเอาพูลาคออะเออนะครับทำมีอ่าน้องซาลีคนงามเด้อสุดดีเดนอยทำไม้ทัมีเอออาขอบใจคำนั้นเอาบ่เอาแล้วเอาแล้วโอ้เอาเอาตืมบ่เอาตืมตืมอยู่ใกล้เอาเอาตืมบ่เอา ตัวบันนึงสิน่ะขับใจเด้อโดยเพราะอันเนี้ยเอาบ่าวนนั้ก็จะไปบซักเดบาวัดเอาบ่อบ่อเนี่งเอาพระจันทร์เนาะเออเอาใบซักทรงซักเสื้อเด้อนี่น่าทําทรงเนาะว่าตัวต่อไปนี่อะมันพะห่ม ชีวิตเกิดมาสุขสตาเลือกเกิดบไรายฮะต่อไปแล้วมันอันนี้มันให้บาลนูนเนาะนีเนาะนะครับด้วยลูกด้อยเออเขาเออเขาเอาไว้แหละเออแป่นั้นเอาไว้กินขนาดเนอะนี่บาลนูนตัวใหไงคุณตัวพอจะมีลูกหลอดมาเนาะต่อมานี้เอ้ยย ว่าน <ım S 2> ั่นเด็กก็ต้องได้ไปส่งแหละไปเทาบัวคำน้อยคำน้อยอันไฟฟ้าเอาบ่อพองหอมน่าเอาบ่อเบาเด้อพระดาจั๊ดเอาบ่หพอมเนาะวัดเอาบ่วัดเอาหนี่งอ้าวพ่อเบาดีพ่อเอาหนี่งคำน้อยเดี๋ยวเบาหนี่ง หอมเออสบายก็บ่กกะไลเพื่อนโอ้นี่มันบอกไปห้องมันนาวอุ่นดีอันนี้เลอุ่นดูดีนะอีบ่เอาบมีแล้ว่าไนี่บุกน่าจะมีละเร่งสบายคำนอนละพี่น้องคนอยู่ไก่เนาะโดยอะนี่อ่ะเพื่อนหนึ่งเอาไปหอมอืมงาม น่าเอาไมทียมี่เอออ้าวเฮ่อนันนี้ดีเลยอันนี้ยังซองพื้นก็พอดีเลยพี่น้องเลยเนาะพอดียังเมท้าบุกับเมท้าแพรเนาะเออโอ้อืมพอดีเลยพอดีเลยเออ

มกักสิมักแล้วเนาะอ่านี่ไว้ตูน้ำอืมโอ้ท่าผสมเบาวน้ำเอามาเราอืมโอเคบาโน่นเบายูนีน่นเอาตัวนี้ทำเมทะวุเนาะมาทงพอพี่น้องเยเพราะว่าบาโน่นก็นมีไร่พื้นเนาะอยู่ในนะแต่ว่าพืชพันธุน์มาเถอะเดี๋ยวเบาวน้ำจะซื้อมาทำลังเุิมเนาะอ่ะอ่ะ ไปห้ามไเท้าบุก่อนไป,ไปแม่อันนี้จับไปครัไปห้ามไอ้เท้าบุไปอ,อันนีนน้เอาไปบ่เออไปเอาจับไปดเด้ออ่า,อาไปห้ามไเท้าบุเนาะไปหปเพื่อนออออเนาะพี่น้องเนาะสำคัญไม้เท้าบุนี่แหละ เริ่มยามหนาวมาแล้วแม่อันนี้อันนี้มันสาดเด้อสางบ่มาลูกจับๆใหญ่พอด้อโ้ยตบจับบ่นี่เดนี่เออให้เห็นพอเด้อเอออตึมอตึมเฮียนให้จับกองได้เออนั่นนี่เด้อเออ กรห่มเด้อมีกระห่มพอเห็นพอแล้วพ่กรห่มเนาะนี่งเนาก็ดึงเอาซักก่กนเนาะมกกู้ักก่อนมีซักปูกับน้องเด้อปูใหม

อม่ไม่ไปยืมกอนไมยืนกอนปสแกดีๆเโอ้สรางบ้องห้อันมกองเลยเนาะโเก่งเนี่อ่ะมาีนะอนนี้เสอก็มีแล้วนนี้ในท็อปเท่มุ้ต่อไปครไปจับหรอมุใท่อแพทอัน ขาบังเลยด้วยข้าแม่เข้าไปเลยแม่เขาไปเลยสบายแล้วปีน่ะเนี่ยนะเนาะเข้าจุดเข้าเนียนแล้วคือน้องเลยขอบใจเด้อมือกองหน่อยเนาะนี่ใจเด้อเต้าเบิ่งเด้อเต้าเต้าอยูเบิ่งเด้อฮะเธอว่าโอเคเนาะแม่เนาะแล้วต่อไปโอ้ลูกเอ้าจะไปเติมเติมเตยังพร้อมลูกเอ้าจับ

อันนี้ผักหอมเด้อผักหอมอะหอมนี่อ้าม่ชมโอ้สร้างแกงกองแล้วอันนี้เอาเอามานอนเด้อนี่นะหอมะอันนี้เอาใส่เครื่องเด้อพอมาแล้วบ่ไว้นลดอมือจิจิหน้าจอก็ได้นีพอแล้วบ่อืเห็นแล้ว บักเด้อเว้ยอ้าท่านผู้ชมเต้าจับกล้องเด้อบ่แม่จับกล้องเด้อท่านผู้ชมเอ้ยสบายแล้วเนาะงผมนี่เด้อจริงผม2คนก็ได้นี่ผม2คนก็ได้เนาะผมคนก็ได้อันนี้เป็นเพเด้ออืออาเป็นเพเนาะพี่น้องเนาะอ่า ย่าไปบักเพิ่นสินอนอีเนาะคันนี้พอบ่เ็พอแล้วอ่าเหนตีเห็นบ่เห็นแล้วเฮ็ดอีพอกับผู้ใดกัอีพอกับเอออีพอกับอแม่เฮาบุอันบอกบ่ c ว่าอ่าเต้าจับกองเด้อ c จับกล้องเด้อเออตาจับกองเป็นแล้วเด้อจับกองแล้วเป็นเด้อ โอ้ยดีใจดีใจขอบใจเด้อลูกเด้อนะเด้อแม่เด้อนอนๆเนาะนี่ดอท่าผสมเนาะการทัว่์มหดนี้การแจกคใหญ่โอ้ยังมุงเดี๋ยวบ่าวงวันจะใหญ่น้ำลังเนาะเดี๋ยวประกาเป็นข้อขจรแหละตัวแม่ทองแคดนี่น่าจะเป็นไอจี้โว่ใหญ่ให้เรนดูหน่อยเนาะนี่อ่าผสมนี่เนาะจะเป็นข้อไอ น่าจะเป็นไอ้กี่มอพันละเนาะบางผู้นำซื้อมันนั่นแหละก็เป็นข้องแม่เจียก่อนเนาะเพื่อนในซื้อมาให้เลยพี่น้องเลยเนาะพ่นส่งวัตถุปัจจัยส่งเงินส่งคำมาแหละท่านผู้ชมก็ถือว่าบางผู้นำเนาะขอบใจแม่เลยขอบใจเลยขอบใจเด้อแม่เด้อแม่เจียกอนเลยขอให้แม่จงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพห่างไกลการเงินการงานอันใดก็ดีขอให้ดีมืดเด้อเนาะจังมังจังมังมังก้องโอ้ยมังก้องนี่ ก็ถือว่าจากสัตนแล้วพี่น้องเลยเนาะไปไปไปพาเฝทว่าอีพ่อทันแล้วเทอลูกก็ถือว่าขอบใจทางแม่เนาะขอบใจทางแม่เจวอนอ่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะโอ้ดีอุดีใจที่เพื่อนได้อ่าส่งอ่าวัตถุปัจจัยมาจะเป็นวัแนะนับแต่เริ่มต้นเนาะมีมอนอ่ามีผ้าห่มอ่าผ้าเสื้อมุ้งตอนนี้ก็เอ่อผสมก็ถือว่าครบแล้วเราผสมเนาะ กตัวว่ามหันต์มาเทิ่ยวพื้นเมลดาเมเด้อขอบใจไล่แม่เอ้ยอ่าก็ให้แม่อยู่ดีมีแห่งร่ำรวยทุกอย่างเนาะกถัวว่าคลิปนี้เนาะมือกองกาบอ่าเที่ยงได้พี่น้อยกาต้องขอสมมาภัยเนาะกตัวว่าอ่าน้องเต่าหน้อยเป็นมือกองเนาะกถัวว่าคลิปนี้บ่าวบุนัมอ่าเลยกับแม่ทัพุแล้วเนาะจะขอลาเท่านี้เด้อแม่เด้อร์แต่ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุนัมขอกล่ับบ้านสบายดี Bye bye, đen bye, đây. Đôi, bye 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 lô. bye bye oh, hân hân bye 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 ល <laughs> ្រូពីដ្លក្ពីដ្លាយនារបស់ក្រោ់ក្រាំង់។នឹកព